สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาแบ่งปันคาถาเงินล้านนะคะ ให้เราสวดเป็นประจำเพื่อลดความอยาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้แล้วเรามีแล้วนะคะ จนกว่าเราจะได้ของจริงมานะคะทุกคน คาถานี้เป็นคาถาของหลวงพ่อฤิงดำนะคะทุกคน แนะนำให้ภาวนาวันละ3จบ9จบทำให้เจริญทรัพย์เงินทองไม่ขาดมือ เฮ้ยมันดีจริงๆค่ะ ต่างกับกันค่ะ <laughs> วันนี้พี่นิดยังไม่สวดนะ ปกติพี่จะสวดคาถาแม่นางกวักแล้วพี่เอาทุกอย่างอ่ะ เอาทุกความเชื่อที่จะทำให้ครอบครัวของพี่ดีขึ้นน่ะ บวกกับการค้าขายด้วยเนาะทุกคน หรือว่าวันนี้ทุกคนมองเห็นโอกาสใช่ไหม อยากจะขายของออนไลน์ก็ตัดสินใจเลยนะคะ แนะนำตัวพี่นิดก็เป็นนะคะ เจ้าของแบรนด์นะคะ ขายสบู่ล้างหน้า สบู่วินหน้าใสที่ทำจากน้ำผึ้งทองคำนะคะ ให้ทุกคนนะคะ สวดไปพร้อมกันกับพี่นิดนะคะ ตั้งจิตให้ดีนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามิ นาสักสิโม พมมาจะมหาเทวา สเพยขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติ พุทธมะอาอูนะโมพุทธายะวิราทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมณีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ แล้วเราก็ไปหาภาพมาไม่มอง อนาคตของเราให้ดึงมาไว้ปัจจุบันให้เรารู้สึกว่าเรามีเงินก้อนนี้แล้ว คุณอยากมีเงินแบงค์ไหนอ่ะมากที่สุดอ่ะ คุณอยากมีเงินแบงค์พันมากที่สุด คุณก็ต้องไปหาภาพมาดูก่อนนอน บวกกับการสวด คาถาเงินล้านเป็นประจำนะคะ สวดก็คือสวดจนกว่าชีวิตจะดีขึ้น ห้ามสวดเลิกๆแบบนี้ไม่เอาค่ะ ไม่ได้ผลค่ะทุกคนค่ะ สัมปติชามินาสักสิโมภุมมาจะมหาเทวา สเพยขาปรายันติ ภุมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติ พุทธมะอาอูนะโมพุทธายะวิราทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมณีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ